สวัสดีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงพัฒนาแสงดี
ดิฉันเด็กหญิงปรยาบุญบาง
ดิฉันเด็กหญิงนนิชาบุญบาง
วันนี้เราเราจะพามาชมโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดลพบุรี นั่นคือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุค่ะ
ศรีรัตนมหาธาตุตั้งอยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟลพบุรี ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
อดีตเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่และมีความสำคัญมาก
เหตุที่ได้ชื่อว่าวัดมหาธาตุ เพราะว่าภายในวัดมีพระธาตุเจดีย์ประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุที่สำคัญ บริเวณวัดเมื่อเดินเข้าไปจะพบกับศาลาเปลื้องเครื่องที่ใช้สำหรับพระเจ้าแผ่นดินเปลื้องเปลื้องเครื่องทรง ก่อนที่จะเข้าพิธีทางศาสนาในพระวิหารหรือพระอุโบสถ ปัจจุบันศาลาเปลื้องเครื่องคงเหลือเพียงเสาเดียวเท่านั้น
แล้วศาลาเปื้องเครื่องหมายถึงอะไรหรอ
คือที่จัดเสื้อผ้าของพระเจ้าแผ่นดิน
วิหารหลวงสร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช หลวงเป็นวิหารขนาดใหญ่ ประตูทำเป็นเหลี่ยมแบบไทย หน้าต่างเจาะช่องแบบโกธิกของฝรั่งเศส ภายในวิหารมีฐานชุกชี ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปประจำเมืองลพบุรี คือพระพุทธลวบุรารักษ์
ทางทิศตะวันตกของวิหารหลวงคือพระปรางองค์ใหญ่ ก่อด้วยศิลาแลงโบกปูน มีเครื่องประดับลวดลายเป็นพระพุทธรูป และพุทธประวัติที่ลานปูนปั้น และซุ้มโคบุระของปรางองค์นี้ เป็นศิลปะละโว ปรางองค์นี้เดิมบรรจุพระพุทธรูปไว้จำนวนมาก ที่ขึ้นชื่อคือ พระหูยาน พระร่วง เป็นต้น
ทางทิศใต้ของวิหารหลวงเป็นพระอุโบสถขนาดย่อม ประตูหน้าต่างเป็นแบบฝรั่งเศสทั้งหมด จากนี้มีปางรายตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มุมกลีบมะเฟือง
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเปิดให้เข้ารับชมทุกวันเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกา อัตราค่าเข้าชม ชาวไทย สิบ บาท ชาวต่างชาติ ห้าสิบ บาท และสามารถเข้ารับชมได้ทางเว็บไซต์ Thai Tourist Thailand แล้วมาเที่ยวกันนะคะ
จะมาเที่ยวกันนะคะ